เป็นเรื่องของแท็กซี่หัวร้อนค่ะ จะปรี่เข้าไปทำร้ายผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่ามองว่าผู้โดยสารเนี่ยปิดประตูเสียงดังเกินไป เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการทะเลาะกันในรถ ส่วนผู้โดยสารผู้หญิงก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ทำอะไร มึงทำอะไรไม่ถ่าย ทำอะไรไม่ถ่ายรูปอ่ะ
เป็นผู้ชายอะไร
ถีบรถผมทำไมอ่ะ
ฮะ
ถีบรถทำไม
ลงมาตบกูทำไมฮะ
ถีบรถทำไม
แล้วลงมาตบทำไม
เห็นไหมมันถีบรถผมอ่ะ
เขาลงมาตบก่อน
โอ้อย่างเดือดเลยนะ ถึงแม้ว่าจะได้ยินแต่เสียงนะคะ
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนนะคะ คนที่ถ่ายคลิปและเป็นผู้เสียหายชื่อว่าคุณวิยดาค่ะ เธอบอกว่าเธอนั่งแท็กซี่มาจากเทพารักษ์ตลอดทางที่ผ่านมา คนขับแท็กซี่ใช้ความเร็วประมาณสัก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคนขับก็ดูเหมือนกับมีอาการเบลอๆเหม่อลอย ก็เลยบอกว่าช่วยขับรถเร็วกว่านี้ได้ไหม แต่คนขับบอกว่าขับไวเดี๋ยวไปชนคนอื่น อยากให้ชนคนอื่นหรือไงก็เลยทำให้เธอกับคนขับแท็กซี่เนี่ยเริ่มมีปากเสียงกัน ก่อนที่เธอเนี่ยจะขอลงจากรถนะคะ พอรถจอดเธอก็จ่ายเงินแล้วก็ลงรถ จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นตามในคลิป คือคนขับก็หาว่าเธอไปถีบประตู เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปถีบประตู แต่ปิดประตูรถเสียงดัง เพราะว่าโมโห ส่วนเรื่องที่เธอถูกทำร้ายก็เลยยืนยันนะคะว่าจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
เคยเจอแบบว่าแล้วคุณก็เป็นผู้ชายอะค่ะแล้วมาชกต่อยกับผู้หญิงมันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ
อืม อืม
รู้สึกแบบว่าความไม่ปลอดภัยเลยจริงๆนั่งแท็กซี่ค่ะว่าแท็กซี่ดีๆแต่จากนั้นหนูก็นั่งแท็กซี่ต่อนะคะที่ไปถึงที่เราที่ว่าเราจะไปธุระอ่ะก็เจอแท็กซี่ดีๆเราก็ยังคิดในใจว่าเอ๊ะแท็กซี่ดีๆก็มีนะแต่ว่าเราก็ไม่น่าจะไปเจอแท็กซี่ที่แบบ
อืม อืม อืมเราไม่รู้ว่าเราจะทำไมถึงมาเจอนั้น
แท็กซี่ดีๆก็มี
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จำหมายเลขทะเบียนไว้แล้วก็ไปแจ้งกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรี
oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้